ยกคลัตช์เหมือนงานง่ายๆแต่ไม่ง่ายครับ เป็นคลัตช์หมด เป็นคลัตช์ซีล ซีลหลังเครื่องซีลท้ายเกียร์ครับเป็นคลัตช์หมดด้วยนะ เป็นคลัตช์ ปืนคลัตช์ ปืนฟลายวินครับ โอ้ถอดมาแล้วเจอเลย ปืนฟลายวินครับ มันเครื่องที่รั่วจากข้างบนมันรั่วมันมีไอ้ มันไม่ใช่ยางฝาครอบวาล์วนะมันเป็นฝาปิดอะมิซูรุ่นนี้ ไอ้กากบาทเสียนะกากบาทนี่นะมันตายติดมันไม่ขยับ กากบาทเรากลางสามตัว มันไม่ใช่ ไอ้ออกก่อนดิ มันไม่ใช่ซีลฝาครอบวาล์วนะมันเป็นซีลตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ ซีลฝาครอบวาล์วอยู่ข้างบนเนี่ยมันอันนี้ไม่มีซีลหรอกมันเป็นแผ่นแผ่นประกับเฉยๆอ่ะเหมือนถ้าสตาร์ด้าจะอยู่ข้างๆเครื่องอ่ะ มันทำให้ซึมมานะมันเครื่องซึมมาตรงนี้นะ พอทากาวมาตรงนี้แทบไม่มีคุณค่าทางอาหารเลย แต่มันก็ซึมไม่เยอะเท่าไหร่หรอกมันซึม อันนี้ซีลรั่วแล้วครับได้แล้วได้สตาร์ท สตาร์ทอยู่แล้วครับได้สตาร์ท น่าจะมีคนทำมาแล้วครับ ขาดล่างดีอยู่ ล่างไม่เสียครับ ปืนฟลายวิน ปืนฟลายวินด้วย คลัตช์ โอ้งานใหญ่ เป็นซีลสองตัวแต่ตัวอื่นไปหมดครับ มันจะง่ายแต่ไม่ง่ายละ เชื่อมเลยวายัน เชื่อมอ่ะไม่ออกหรอกไม่มีสูตรหรอก คลัตช์ครับ
อ่านะสุดก็เชื่อมกับน็อตขันอัดเนี่ยน็อตขันอัดให้มันมันมันดิ้นได้
ไม่รู้หรอก คิดไม่ออก ทำไงก็ทำ คลาสมาครับ วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ โอเคครับ